ฝึกพูดและคิดแบบนี้คุณจะเป็นคนโชคดีตลอดชีวิตค่ะนะในทุกๆวันค่ะนะเราต้องหาเรื่องดีๆตั้งแต่ลืมตาขึ้นมาเลยค่ะโชคดีจังที่ยังมีลมหายใจอยู่ทำความดีไว้กับโลกนี้ทำความดีไว้ให้กับตัวเองและก็ครอบครัวของเรานะคะ ต่อไปก็นะคะต้องบอกว่าโชคดีจังค่ะมีครอบครัวที่สมบูรณ์มีสามีมีภรรยาที่น่ารักมีลูกๆที่เติบโตสมวัยและก็ที่สำคัญลูกๆตั้งใจเรียนสุขภาพร่างกายแข็งแรงเป็นคนดีของสังคมเป็นคนดีของครอบครัวเราค่ะและต่อมาก็จะต้องขอบคุณนะคะรู้สึกขอบคุณโชคดีจังเลยฉันมีที่นอนได้นอนหลับสบายโชคดีจังฉันมีบ้านที่น่าอยู่และก็มีบ้านได้พักผ่อนกายานะมองไปถึงนะคะสุขภาพร่างกายของเราโชคดีจังเลยนะคะฉันมีสุขภาพร่างกายแข็งแรงวันนี้นะคะแบบว่ามีสุขภาพดีได้ออกกำลังกายได้มีแบบนะคะแขนขานะได้มือนะขอบคุณนะคะมือและเท้าของฉันนะคะที่นะในส่วนของมือพูดถึงมือก่อนในส่วนของมือขอบคุณนะคะมือของฉันหยิบจับอะไรก็เป็นเงินเป็นทองนะคะทำกิจการงานอะไรก็เจริญรุ่งเรืองขอบคุณขาและเท้าของฉันนะคะที่จะพาฉันนะคะไปสู่เส้นทางแห่งความสุขประสบความสำเร็จมั่งคั่งร่ำรวยค่ะขอบคุณสมองสุดอัจฉริยะของเรานะคะที่นะคะสามารถอ่านกราฟได้ขาดนะคะมองกราฟได้นะคะขาดทุก time frame นะคะการตัดสินใจที่ดีเลิศขอบคุณหัวใจของฉันนะคะที่ทำให้ฉันมีชีวิตอยู่เป็นหัวใจที่แข็งแรงเป็นแข็งแกร่งนะคะเป็นหัวใจมหาเศรษฐีเป็นหัวใจที่แบบสุดยอดนะคะเป็นหัวใจที่ นะคะทำให้เรานะคะมีความสุขในทุกๆวันขอบคุณนะคะสติปัญญามหาเศรษฐีขอบคุณไอเดียอันล้ำเลิศขอบคุณไอเดียที่จะทำให้เรานะคะเสกสรรรวมทั้งนะคะสร้างให้เราประสบความสำเร็จมีไอเดียใหม่ๆตลอดเวลามีความคิดใหม่ๆตลอดเวลามีวิธีการทำให้เรานะคะเจริญเติบโตรุ่งเรืองร่ำรวยนั่นเองค่ะนะออกจากสมองร่างกายแล้วค่ะไปต่อค่ะขอบคุณนะคะรถของฉันที่จะพาฉันไปในแต่ทิศทางที่ดีนะคะไปไหนต่อไหนเป็น ยานพาหนะที่ทำให้เรานะคะไปถึงเป้าหมายได้อย่างปลอดภัยค่ะนะอย่าลืมนะคะขอบคุณรองเท้านิดนึงค่ะก่อนจะออกบ้านไปนะคะขอบคุณรองเท้าที่ทำให้ฉันได้สวมใส่ขอบคุณเสื้อผ้าสวยๆที่ทำให้เราได้สวมใส่นะคะขอบคุณเครื่องประดับที่ทำให้ฉันนะคะได้ดูสวยงามนะคะขอบคุณนาฬิกาที่ทำให้ฉันได้มีเวลานะคะขอบคุณดวงตาที่มองเห็นแต่สิ่งดีงามขอบคุณใบหูค่ะได้ยินแต่สิ่งที่ทำให้เราประสบความสำเร็จมีความสุขมั่งคั่งร่ำรวยนะคะได้ยินอะไรก็เป็นไอเดียในการทำเงินขอบคุณปากของเราค่ะพูดแต่เรื่องราวดีๆชื่นชมแต่คนดีๆและที่สำคัญค่ะพูดแต่เรื่องดีๆทั้งกับตัวเองและผู้อื่นค่ะขอบคุณรอยยิ้มของเราค่ะที่ใครทุกคนนะคะได้เห็นเราก็จะมีความสุขนะคะมีความอิ่มเอมใจรวมทั้งทำให้ทุกคนจิตใจเบิกบานนะเมื่อเจอเราทุกๆคนค่ะขอบคุณนะคะจมูกของเราค่ะที่ทำให้เรานะคะได้กลิ่นนะคะเฉพาะถ้าแบบหุยได้กลิ่นนะอาหารที่แสนอร่อยได้กลิ่นรวมทั้งได้ รับสัมผัสแต่เรื่องราวดีๆ ความรู้สึกดีๆกลิ่นดอกไม้หอมๆนะคะกลิ่นน้ำหอมหอมๆนะคะขอบคุณเส้นผมของเราเนี่ยค่ะวันนี้โชคดีแค่ไหนทุกคนนะที่เรามีเส้นผมที่แบบว่าสวยงามนะคะบางคนก็อาจจะไม่ใช่ใช่ไหมอันนี้แหละนะคะเราโชคดีมากเลย ในทุกๆวันค่ะทุกๆเรื่องเรามีแต่เรื่องราวที่ดีขอบคุณนะคะ เก้าอี้โชคดีจังเลยที่ทำให้ฉันได้มีนะเก้าอี้ได้นั่งขอบคุณนะคะ โต๊ะทำงานผลิตงานที่นี่ทำกราฟที่นี่ก็สร้างเงินนะคะเสกเงินให้ขอบคุณเครื่องผลิตเงินของเราไม่ว่าจะเป็น iPad นะคะ โทรศัพท์แล้วค่ะรวมทั้งคอมพิวเตอร์นะคะขอบคุณทุกๆอุปกรณ์ที่ทำให้เราสามารถทำเงินในอากาศได้นะคะ ขอบคุณอากาศขอบคุณบ้านขอบคุณรถขอบคุณแสงไฟที่ทำให้เรานะคะ ได้มองเห็นสว่างสวยงามนะคะ แล้วก็ขอบคุณทุกสิ่งอย่าง ขอบคุณเพื่อนๆของเรา ขอบคุณกัลยาณมิตรของเรา ขอบคุณน้องเรา ขอบคุณพ่อแม่ของเรานะคะ ที่เลี้ยงเราเติบโตมาให้เป็นคนแข็งแรง เป็นคนแข็งแกร่ง รวมทั้งนะคะ ได้เลี้ยงดูนะคะ ร่างนี้จิตวิญญาณนี้ให้มีแต่ความสุขประสบความสำเร็จโดยตลอดมา นั่นแหละค่ะ ขอบคุณไปทุกอย่างเลยค่ะ ในทุกๆวันยิ่งคุณขอบคุณมากเท่าไหร่ค่ะ คุณจะรู้สึกดีและก็มีความสุขมากขึ้นนะคะ วันนั้นคุณจะเจอแต่เรื่องราวดีๆ และฝึกแบบนี้ทุกๆวันค่ะ แม้กระทั่งเดินออกนอกบ้านไปนะคะเจออะไรก็แล้วแต่ก็รู้สึกขอบคุณนะ เดินออกไปนอกบ้านเจอพระอาทิตย์ขอบคุณนะคะพระอาทิตย์นะคะ ตื่นเช้ามาก็ให้แสงสว่างกับฉันในทุกๆวันนะโชคดีจังวันนี้ฉันได้เจอแสงพระอาทิตย์ได้ส่องสว่างนำทางแต่ความมั่งคั่งร่ำรวยมาสู่ฉัน เดินไปเจอต้นไม้ค่ะหุยขอบคุณนะคะ ต้นไม้นะคะ ที่เป็นร่มเงานะคะ ให้บ้านของฉันได้มีแต่ความร่มเย็นเป็นสุข เดินไปเจอสวนดอกไม้หน้าบ้านค่ะสวนกุหลาบค่ะโหยขอบคุณนะคะกุหลาบดูสิวันนี้เธอยิ้มร่าเริงให้กับฉันขอบคุณมากเลยนะคะ วันนี้เธอนะเบ่งบานให้กับฉันในทุกๆวันขอบคุณทุกสรรพสิ่ง และขอบคุณทุกๆอย่างที่เรามองเห็นค่ะ คุณจะเริ่มรู้สึกดีขึ้นและก็มีความสุขมากขึ้นนะคะ แล้วคุณก็จะรู้สึกว่าตัวเองนั้นโชคดีจังเลยนะคะ เมื่อมนุษย์นะคะรู้สึกถึงความโชคดี มนุษย์คนนั้นก็จะเป็นคนที่โชคดีค่ะ ก็จะสามารถนะคะอาจจูนถึงเรื่องราวดีๆ แล้วก็มีไอเดียสร้างสรรค์มีความคิดที่ดี แล้วก็จะทำให้เรานะคะได้เป็นผู้ที่นะคะมีแต่ไอเดียดีๆ แล้วก็ความสุขไปเจอผู้คนดีๆ สถานการณ์ดีๆ และโอกาสดีๆ เข้ามาในชีวิตค่ะ ลองทำแบบนี้แล้วคุณจะเป็นคนที่โชคดีและมีความสุขตลอดชีวิตแน่นอน ถ้าคุณทำแบบนี้ทุกวันรวมทั้งก่อนนอนด้วยนะคะอันนี้ก็ฝากไว้ค่ะ แล้วคุณจะเป็นคนที่โชคดีและมีความสุขตลอดไปแน่นอน confirm จ้า